เปิดด่านแล้วครับ ช่วงเวลาเปิดด่านครับ พ่อค้าแม่ค้าฝั่งสปป.ลาว ก็สินำสินค้าต่างๆ ขึ้นมาขายครับ ก็สิมีพวกปลาครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปลา เป็น นี่ครับ ปลาเห็นไหม ปลาตัวใหญ่เลย ปลาเป็นแมงครับ ตั๊กแตน เป็นหอย เป็นผึ้ง เป็นลูกต่อครับ ผลิตภัณฑ์จักสานก็เป็นพวกกล่องข้าวครับ กล่องข้าวถูกครับอยู่นี่ 20 30 บาท 10 บาทก็ยังมีเลยครับ มันกำลังขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ย หลายคักครับ เจ้าหน้าที่ก็สิตรวจสอบครับ ครับผม
ตรงมา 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 บ่ต้องลัด บ่ต้องลัด
โอ้โห